เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับ Free Fire เหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือ EP ที่ 2 ครับ ก็วันนี้เราลงแบบคนเดียวนะไม่มีเพื่อนนะฮะ และเราก็จะไป 4 ครับ แล้วก็ คนเดียวครับ เฮ้ย ลืมเปลี่ยน skill <laughs> สัตว์ดุ้งเลยเราเนี่ย
I never wanted to come to this place.
ผมลืมเปลี่ยน skill
My choices were limited.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้แบบมีสไตล์ครับคนดู ลงมาก็โดดเลยนะครับเพราะวนฟ้าอยู่ตัวนี้
I will ensure the Yagami name lives on.
4-1 นะครับคือตายไม่เกิดเกิดไม่ตายครับ เพราะถ้าผมตายคือตายเลย ไม่มีเพื่อนฮะเขามา4ผมมา1ฮะก็โทษใครไม่ได้ก็ตัวเองกดเองอะ ถ้าเป็น 2-2 ก็พอว่าอยู่ 4-1 นี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยเล่นก็อยากโชว์ฝีมือให้คนดูเห็นไง ว่าผมนั้นก็ไก่เหมือนกัน ใครได้ปืนกับคนนั้นชนะ จะมาหาผมไหม มีคนเพิ่งโดด ไม่มีกระสุนแล้วคนดู มีคนมาแล้ว อุ้ย หายชนะแล้ว <coughs> ตัวนี้คือตอนอยู่เนี่ย
Triple kill.
อัพมือผิด ใน3คิวแล้วคนดู ในบ้านนี้ก็มีตัวหนึ่งนะได้ยินเสียงอยู่ ปุ้ง เกือบตายเลยผม ปัญญาทำไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ยาเหลือกล่องเดียวแล้ว โอ้ยไม่ทัน <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่กิ้วเดินนะครับสำหรับกิ้วเดียวก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่มาไม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ตาครับ เอาใหม่ตา คุณคือ leader ครับมาครับ ตะกี้ผมตายคนแรกป่ะไม่ได้ดู <laughs> รีบจัดเข้าใหม่เลย ตอนนี้แหละทุกคน ที่สอง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ที่สองพอครับ ไม่ต้องที่หนึ่งละ ที่สามก็ได้ <laughs> ยากนะ ที่ห้าก็ได้ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ต่างกว่า10มันก็มีแค่10ทีมเนี่ย เอาล่ะนะ เราจะไม่ตายทีมแรกแล้วกัน จะไปวนฟ้าเหมือนเดิมไม่รู้ไปถึงว่าไม่ได้เอาโน้ตมาอีกแล้ว คือผมลืมเอา skill ของตัวนั้นมาแล้วก็ตะกี้ก็เหมือนเดิมกดเข้าต่อเลย เหมือนมันจะลงถึงก่อนผมนะ ผมลงทีหลังครับแต่ผมได้ปืนไหมดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปแล้ว อย่าเพิ่งมาเด้อ มาตอนนี้ผมตาย คืออะไรไม่รู้ตัวเนี้ย มาแล้ว เสียงยาตะกี้นึกว่ามาแล้ว ขอเหรียญหน่อย อยู่นี่ นี่ไหม มีกระสุนอยู่ ไม่รู้มันได้ยาป่ะถ้ากดปัดตรงเนี้ย รัดแม่งเลย ไปต่อครับ เข้าเมืองกัน เพราะตะกี้ไม่มียาวก็เลยต้องรัดนะฮะ เพราะเหรียญก็ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ให้ใครอ่ะ ชุบใครไม่ได้อยู่แล้วคนเดียวนะ ไม่มี แล้วก็ไม่มี เป๋าเต็งแล้วเนี่ย เฮ้ย เจอคนละ มาละ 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 ไปไหน ข้างหลังตัวนึง
Double kill.
ก็เจอแล้วก็ตายเลยนะครับคนดู เอาให้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปเพื่อนนี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเจ็บใจอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขมือหน้านะครับ มือนี้ค่อยพอแค่นี้ก่อนละกัน เฮ้ยเจ็บใจนิดหน่อยนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ อะไรอย่าลงแหวนนิ่งเอง ไปครับ บ๊ายบาย